ดีค่ะ
ครับ พบเกม
เกเก มา
Minecraft วันนี้เรามา
ไม่ต้องตายไกลเลย
ตตีกันอีกแล้วนะครับ พี วี พี
พี่เอ๊ะ
X
มีเลย
วันนี้ จะมาสู้กับตัวอะไรได้เหรอ คอยดูในกล่องเอานะครับ
จะบอกให้อย่างหนึ่งค่ะ ให้บอกให้แค่ตัวหนึ่งเนาะ ใช่ไหม Zr
อืม เดี๋ยวค่อยบอกครับ นอนกันก่อนดีกว่าครับ
ไปว่าตรงไหน
นอนกันก่อนนะครับ
<laughs>
นอนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไป ถ้าไม่นอนจะได้ไปเกิดเหมือนบนหลังคาเหมือน Zr สอง นะครับ วันนี้เราเพิ่มสิทธิพิเศษให้กับสายไกลแล้วก็ สายบูนะครับ นี่ครับ มีของ enchant ด้วย
เอาสายบูทค่ะ
วันนี้เราจะมาสู้กับ
เอาสายบูท
แม่มด หกสิบสี่ ตัวแล้วก็แถม spider พิษด้วยนะครับ เลือกสายกันเลยครับ
เอาสายบูท สายบูทสายบูท
โอ้สายบูแล้วครับ งั้นผมขอสายทางไกล ไม่อยากใช้สายยา
สายยาน้อยมาก
โอเคครับ เลือกไปเลย แบ่งกันคนละครึ่งนะครับ ของใครวะเนี่ยเนี่ย โอเคไป
เอากางเกงฉันมา
แบ่งครึ่งกันนะครับ โอเค เราก็ยังมีแอปเปิลทองเหมือนเดิม นะครับ เสียงอื่นก็อย่าไปสนใจนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่มีเสียงมารบกวน มา เริ่มกันเลย
อย่าพึ่ง
เอาของยังครับ
เอาแล้วใส่ชุดก่อนเรียบร้อย
ผมก็เป็นไข้นิดหน่อยนะครับ
ใช้เข้าไปค่ะ
โอเคครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีเสียง การไออย่างเงี้ย ไปแปลของในกล่องเด้
เอากล่องไหน
กล่องเนี่ยเอา monster
เริ่มจาก monster อะไรคะ
เอาทั้งสองตัวเลยครับ แบ่งกันครับ มาครับ
เริ่มจากตัวสไปค์นะคะ
สไปค์ก่อนครับ
อย่าว่าเยอะสิคะ
ผมก็จะโดนแล้วครับ ติดพิษด้วย วางไปแล้วแปดตัวครับ คุณเป็นสายบู๊คุณก็ต้องช่วยผมนะ ไม่ต้องช่วยก็ได้ครับ
อืม
ยิงนัดเดียวก็จอดแล้วครับ อันนี้อาจจะง่ายหน่อยนะครับ อี พี ที่ห้าเราจะไม่มีการบวกอะไรนอกจาก
ลูกจะยิงกูทำไม
power แล้วก็ sharpness นะครับ
มาตาฉันค่ะ
มันรู้สึกง่ายเกินไปครับ แล้วตัวต่อมา อาจารย์ เออแล้ววันนี้เราจะถ่าย อี พี ห้าติดต่อกันเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็ อี พี หก
อย่าเพิ่งวาง
อี พีเจ็ด เอาไว้เสาร์หน้านะครับ
ขอกินก่อนแอปเปิ้ล
วางไปแล้วสิบสองตัว เอื้อ เอื้อ เอื้อ
ตายปุ๊บตายก่อน
เอื้อ ตัวเองบัว ใครฟันตัวเนี่ย
ไม่รู้
Zr สองฟันผมทำไม
ไม่ได้ฟัน ใครเอาดาบหนูไป
ไม่เอานะครับ ตอนนี้มั่วไปแล้วของมั่วแล้ว
ของใครของมันแล้วก็ตายพร้อมเลย
โอเคครับเก็บของใครของมันก็ตามครับเก็บแม่งมั่วเลยครับ สร้างแม่งครับเอาเรื่องมั่วมาก่อน แล้วธนูผมอยู่ไหน
นี่ ไม่รู้ ไม่ได้อยู่กับฉัน
โอ้ ได้ของฟรีว่ะ
เนี่ย กูตาย
เหมือนกันเนี่ยจะตายอยู่แล้วธนูหาย
เห็นไหมไข่กูก็หายไปด้วย
ใคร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 เส้นโซอยู่กับพี่
นั่นไงกูยังไม่จบมือครั้งเดียว
ถ้ามีใครจับก็ขออภัยด้วยนะครับเจอธนูแล้ว
เหลือได้ยินกูตายก่อนเลย
กิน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  กินกินกิน มองหน้าหาเรื่องเออ
อย่ามายุ่งดิวะ ปลายากูทำไม
เออ โอ้โห ใจเอ๋ เอื้อ
กูแค่กูแค่พวกมึง ไอ้บ้า อีเหี้ย
อย่าตีนะเลือดจะหมดแล้ว
ใครก็ได้เสกนมหน่อย
โอเคครับ กินยาก่อน สว่างขึ้นเยอะ
แต่หนูดำปิดปี
ตอนนี้ชุดก่อนอยู่กับพี่หมดแล้วเนี่ย
เอามา
เอาไป ธนูใครเป็นของใครบ้างเนี่ยอ่ะ เอาคนละครึ่งอ่ะ เอาไปเอาไปเอาไป จบ ส่วนกางเกงไม่รู้เรื่อง จัดของให้พร้อมก่อนครับ
อ้าวทำไมฉันได้ยี่สิบหก
จัดของให้พร้อมก่อน
เขาเก็บไว้ก่อนเลย
โอเค ฮิวก่อนโอเคปล่อยหกตัว หกตัวก็จะบ้าตายอยู่แล้วครับ ตอนนั้นปล่อยไปสิบสองตัว
ไปพี่เบสจะให้มันมาปลาใส่หนูได้ไง หนูยังไม่ได้ทำอะไรมาเลย ขอโทษทีค่ะได้ได้อา
ลาก่อย อาจจะ ไม่เกี่ยวนะพี่จะทำอย่างนี้ลาก่อยอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอขาดก่อน
พี่ไม่เกี่ยวกับฆาตกร
มาเด้ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาบแบลใช่ไหมพี่ขอ
ไม่ใช่ ยังไม่ครบ
เมาดาบดิ เมาเมาเนี่ยด้วยกินยาด้วย
ครบยัง
ยังเหลือรองเท้า
รองเท้าอยู่ไหนวะ
รองเท้าอยู่เนี่ยโอเคเอายาไปด้วย เอาไป ดื่ม
โอ้ย
โอเคปล่อยปล่อยเลยนะ
โอเค
คราวนี้สิบตัวเอ้ยสิบเอ็ดตัว แถมฟรี แถมฟรีหนึ่งตัว สิบสองตัวเหมือนเดิมพาเราตาย เนี่ย
ไม่เห็นรู้สึกจะจะตาย
ใครของใครบ้างเนี่ย
เจ๊ปั้นท้องหนู ม่วงก็ม่วงซะ ขอโทษทีพี่เบสมัน มันบ้านม่วงมันมืด
ขอโทษนะครับเผลอกด
เออฉันก็ไม่หลุด แต่เจ๊พวกนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ขอลาไปก่อนนะครับเผลอกด
อืม
สวัสดีคร
สวัสดีครั บ
บ